สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมานำเสนอวิธีการใช้โปรแกรม Microsoft Access กันนะคะ ซึ่งโปรแกรม Microsoft Access ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลต่างๆ โดยจะเริ่มตั้งแต่จัดเก็บข้อมูล ประมวลผล แล้วก็นำผลนั้นออกมาค่ะ ซึ่งเราจะนำไฟล์นั้นไปใช้งานนะคะ โดยขั้นตอนแรกของการทำงานนะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้จากหน้าต่างของโปรแกรมกันก่อนค่ะ วิธีเลือกการใช้งานนะคะ มีด้วยกัน 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 คือ คลิกที่ Start ค่ะ ไปที่ All Program คลิกที่ Microsoft Office ค่ะ จากนั้นเลือกที่ไอคอนของ Microsoft Access ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ คือการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ไอคอนของ Microsoft Access ที่หน้าจอได้เลยนะคะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาดังนี้ค่ะ ซึ่งการสร้างฐานข้อมูลนะคะ สามารถทำได้ด้วยกัน 2 วิธีค่ะ วิธีแรกคือ สร้างจากแม่แบบค่ะ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวอย่างแม่แบบนะคะ จะปรากฏแม่แบบต่างๆ ให้เราเลือกค่ะ ก็จะมีเช่น คณะ ฐานข้อมูลที่ติดต่อบนเว็บ นักเรียน หรือข้อมูลของนักเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อเราเลือกตัวอย่างแม่แบบได้แล้วนะคะ ให้เรากำหนดชื่อค่ะว่าเราต้องการเซฟไว้ว่ายังไง จากนั้นเลือกค่ะว่าเราต้องการเซฟไว้ที่ไหนนะคะ โดยการคลิกที่แฟ้มสีเหลืองค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ให้เราคลิกตกลงค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ จะเป็นการสร้างฐานข้อมูลจากเอกสารเปล่าค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ เราจะเป็นคนกำหนดเองว่าเราจะทำฐานข้อมูลแบบไหนนะคะ โดยคลิกที่ฐานข้อมูลขออภัยค่ะ โดยคลิกที่ฐานข้อมูลเปล่า แล้วพิมพ์ชื่อลงไปค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะพิมพ์ชื่อว่าสมาชิกค่ะ จากนั้นให้คลิกที่แฟ้มนะคะ เพื่อเลือกว่าเราจะเซฟงานไว้ที่ไหนค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเซฟงานไว้ที่ไดรฟ์ E นะคะ จากนั้นคลิกที่ตกลงค่ะ แล้วคลิกที่สร้าง ก็จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมขึ้นมาดังนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้จากส่วนต่างๆของโปรแกรมกันนะคะ โปรแกรม Microsoft Access นะคะ จะประกอบด้วย แฟ้ม แฟ้มก็จะเป็นส่วนที่รวบรวมการจัดข้อมูลต่างๆนะคะ ก็จะมีข้อมูลล่าสุด การสร้าง การพิมพ์เพื่อพิมพ์งานค่ะ ตัวเลือกนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแท็บ Toolbar ค่ะ ที่รวบรวมคำสั่งที่ใช้บ่อยนะคะ แท็บ Toolbar จะอยู่ข้างบนนี้นะคะ แท็บ Toolbar จะเป็นตัวที่ช่วยให้การทำงานของเราเร็วขึ้นนะคะ แท็บ Toolbar จะสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะมารู้จักแท็บ Ribbon กันนะคะ แท็บ Ribbon จะประกอบด้วย หน้าแรก สร้าง ข้อมูลภายนอก เครื่องมือฐานข้อมูล เขตข้อมูล และตารางค่ะ หน้าแรกนะคะ เป็นคำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการทำงาน สร้าง เป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้างและแก้ไข Object ค่ะ ข้อมูลภายนอกนะคะ เป็นคำสั่งที่ใช้ในการติดต่อระหว่างโปรแกรมค่ะ เครื่องมือฐานข้อมูล เป็นคำสั่งที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลค่ะ แล้วเรานะคะก็จะยกตัวอย่างการสร้างตารางค่ะ โดยเรานะคะจะไปที่หน้าแรกแล้วคลิกที่มุมมองค่ะ จากนั้นกำหนดชื่อของตารางนะคะ คลิกที่ตกลงค่ะ จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราจะมาแก้ไขชื่อเขตข้อมูลกันก่อนนะคะ อันแรกนะคะ เราจะกำหนดให้เป็น Class ID นะคะ แล้วก็ฟิตต่างๆนะคะ เราจะกำหนดให้เป็น Class Name ค่ะ Address ค่ะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดหรือ Day นะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมากำหนดชนิดของข้อมูลกันค่ะ Class ID นะคะ จะกำหนดเป็น Auto Number ค่ะ Class Name จะกำหนดเป็น Text ค่ะ Address หรือที่อยู่นะคะ จะกำหนดเป็น Text ค่ะ วันเดือนปีเกิด เราจะกำหนดเป็น Date Time นะคะ เบอร์โทรศัพท์จะกำหนดเป็น Number ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาอธิบาย หลัง Class ID นะคะ จะเป็นรหัสของลูกค้าค่ะ ต่อมาเป็นชื่อสกุลนะคะ ต่อมาเป็นที่อยู่ค่ะ ต่อไปเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์โทรค่ะ เมื่อเราบันทึกงานไว้แล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกขวาค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ เราก็จะมาดูการสร้างแบบฟอร์มนะคะ โดยคลิกที่มุมมองค่ะ เมื่อคลิกที่มุมมองแล้ว เพื่อการทดสอบนะคะ เราจะกรอกข้อมูลสัก2ชื่อนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันว่า เวลาเราสร้างแบบฟอร์ม บันทึก จะปิดออกไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่อยู่นะคะ ต่อไปจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะคะ ต่อไปเป็นเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ชื่อที่สองนะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกขวาแล้วกดบันทึกค่ะ จากนั้นกดปิดไปค่ะ เราจะมาดูขั้นตอนการสร้างแบบฟอร์มนะคะ คลิกที่ออกแบบฟอร์มค่ะ